ดูการห่อแบบอีกทีนึงนะคะ แบบว่า อันนี้โยทำแบบ ให้ดูนะคะว่านี่แบบนี้แบบนี้ แต่ละอันเป็นแบบไหนทำยังไง นี่แหละค่ะชีวิต เข้าสู่โหมด <laughs> แม่ค้าทำอาหารขาย แม่ค้าอยู่ในสายเลือดนะเนาะ <laughs> อยู่ไหนก็ต้องอยู่ไหนก็อยากขายของอ่ะ มันเป็นแบบ เราชอบอ่ะ อันนึงก็ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็จะห่อเร็วค่ะ แล้วก็ ไม่แตกเลยนะคะ โยแกะออกมาห่อนึงเนี่ย 40 แผ่นเนี่ย โยจะพยายามไม่ให้มันเสียเลยสักแผ่นหนึ่ง คือแบบ เวลาไปทอดแล้วมันก็แบบ ใช้ได้ทุกอันนะคะ ไม่เคยแบบ ตั้งแต่ทำเป็นนะคะ ก็คือ เสียครั้งแรกก็คือตอนที่มาหัดทำใหม่ๆ ตอนนั้นคือไม่รู้ว่า เขาต้องรอให้มันเย็นก่อนถึงเอามาห่อ โยมาห่อแบบควันร้อนๆเลยอ่ะ แผ่นก็เสียหมดยุ่ย ขาดกระเจิดกระเจิงค่ะ แต่ตอนนี้โอเคแล้ว โยทำเป็นแล้ว โยก็แบบ มีความ ชำนาญขึ้นเว้ย เก่งว่างั้นเถอะ <laughs> ยอตัวเองแล้วหนึ่ง ค่ะ การมาทำตรงนี้มันก็ช่วยให้เรา ผ่อนคลายได้นะคะ คือเราไม่ต้องคิดมาก เราคือ มีจุดมุ่งหมายในการทำอะค่ะ ขั้นตอนกว่าจะคิดว่าต้องมาทำตรงนี้คือโยต้องไปขออนุญาต เพื่อที่จะผลิตอาหารที่บ้านเพื่อการจำหน่ายนะคะ ขอเอกสารหลายอย่างหลายตัว ตอนแรกมีแต่คนห้ามว่าอย่าทำมันยุ่งยากอะไรเงี้ย แต่พอเราคิดว่าเราต้องทำเราก็ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดต่ออะไรเองทุกอย่างจนได้เอกสารมา จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เพียงแต่เราทำให้มันถูกต้อง แค่นั้น